เธอใช่ไหม ที่มาเติมเต็มใจ
สี
และคอยดูแลตลอดไป
นี่เธอไปเจอแหวนที่ไหนเนี่ย
สีก็ไปเจอที่
ที่ห้องน้ำใช่ไหมจ๊ะ เนี่ย แหวนที่คุณอารัตเนี่ยเขาลืมเอาไว้จ้ะสี ขอบใจมากนะจ๊ะ
เออคือ สี
อ่ะสีจ๊ะ สีไม่ต้องพูดอะไรแล้วจ้ะ สีอยากได้อะไรเดี๋ยวฉันจะให้รางวัลสีนะบอกฉันมาได้เลยนะฉันจัดการให้ คุณอารัตคะ ดูสิคะถึงแม้ว่าสีก็จะเป็นแม่บ้านไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่สีก็ยังรู้จักซื่อสัตย์นะคะคุณอา นี่ค่ะ
ขอบใจมากนะสี ฉันจะตอบแทนเธอยังไงดีเนี่ย
อ๋ออุ๊ยไม่เป็นไรค่ะคุณอาเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวดีน่าช่วยจัดการแทนให้เองค่ะ สีจ้าไปไปกับฉันนะ ดีน่าจัดการให้เองค่ะคุณอา
เออ
ไปจ้า
คือ
ไปกันนะจ๊ะไป
คือ สี
คือ
สี บอกฉันตามความจริงนะ เธอไปเจอแหวนเพชรคุณอารัตที่ไหน
ก็ที่
เธอเห็นทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณนีน่า
งั้น เธอก็เห็น
ถูกต้องแล้วค่ะ สีกำลังทำความสะอาดอยู่ สีก็เลยเห็นคุณนีน่ากำลัง
เธอไม่เห็นอะไรเลยต่างหากสี
จะไม่เห็นได้ยังไงล่ะคะก็สีเห็นคุณนีน่าจริงๆนี่คะ
อืม นี่ ฉันให้เธอหมดนี่เลย แล้วก็ลืมเรื่องนี้ซะ นี่ สี เธอก็ได้ความดีความชอบจากเจ้าของบ้านเขาแล้วนะ แถมเธอเนี่ยยังได้เงินฉันอีก อืม นะสีนะนะเนี่ยนะ นะฉันขอร้องอะนะจ๊ะสี ฉันขอร้อง เดี๋ยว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  เอ่อ สีจ๋า ฉันขอถามสีอีกสักครั้งหนึ่งนะจ๊ะว่า สีเห็นใคร ในห้องนั้นไหม
เออ คือ <laughs> เออคือ สีไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยถามอีกทีนึงนะจ๊ะสีว่าสีเนี่ยเห็นใครเนี่ย หยิบ แหวนเล็ก หย่อนในกระเป๋าไหมจ๊ะ
สีไม่เห็นอะไรเลยค่ะไม่เห็นใครหยิบแหวนหย่อนลงในกระเป๋าเลยไม่เห็นเลย เห็นแต่เงิน
ไม่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่เห็นค่ะ
นี่ตาพัด พอถึงวันนัดแล้วเนี่ยอย่าลืมพาน้องไปทานข้าวนะหนูแพร ห้ามลืมเด็ดขาด
ครับคุณแม่
คุณอาขาไม่ต้องเป็นห่วงนะคะนี่น่าจะจัดการที่เองค่ะเรื่องแบบนี้นะคะนี่น่าจัดไหมเข้ากันเลย
เอ่อคุณพัดคะ ถ้าคุณไม่อยากไปเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปก็ได้นะคะ แพรเข้าใจค่ะว่าที่คุณนัดเนี่ยเป็นเพราะคุณแม่บังคับ
โอ้มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอกคุณแพร คือคุณแพรก็เป็นคนดี การที่เราไปทานข้าวแบบเพื่อน ผมก็ยินดีแล้วก็เต็มใจนะครับ
แต่ มันจะไม่แฟร์สำหรับคุณอนาสิคะเขากำลังท้องอยู่นะคะแล้วก็ คือผู้หญิงที่ท้องเนี่ยเขาอาจจะต้องการคนใกล้ชิดนะคะ
โอ้ไม่ละครับคุณแพร คืออันนาเขาไม่ใช่คนขี้หึงครับแล้วเขาเข้าใจว่าเราสองคนไม่ได้คิดอะไรเกินเลย
ดีจังเลยนะคะคุณอนาเนี่ย ทั้งสวย ทั้งวางตัวดีแถมยังเข้าใจอะไรอะไรดี แพรเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมคุณถึงเลือกคุณอนา เขาดีกว่าแพรไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ ไม่ไม่จริงแล้วครับคุณแพร คือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า ใครดีกว่าใครนะฮะคุณแพร บางครั้งเนี่ยเรื่องหัวใจเนี่ยมันก็เอาเหตุผลมาวัดไม่ได้จริงๆครับ แล้วก็ว่าตามตรงนะฮะคุณแพรก็ไม่ได้มีอะไรที่แพ้อาณาเขาเลยนะครับ
ค่ะ
แหม สองคนนี้ คุยกันถูกคอฉันนะจ๊ะ นี่เนี่ยพัดเดี๋ยวฉันเอาว่าที่คู่หมั้นของเธอเนี่ยกลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยนัดกันนะทานข้าวกันวันนัดเดทโอเคปะ ไปก่อนนะ อืม
อืม นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย ว่ากับข้าวเช้าเนี้ย มันไม่เป็นสับปะรดเอาซะเลยอ่ะ
ใช่ไม่เป็นสับปะรดเลยเพราะว่ามันเป็นปลาทอดนี่
คุณกอบ
อาจารย์จ๋า คุณจ๋าผมล้อเล่นจ้าล้อเล่นล้อเล่น ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันแหละ เอ๊ะ หรือว่า วันนี้กับข้าวไม่ใช่ฝีมือหนูอนานะ
ครับผมวันนี้สีเป็นคนเข้าครัวฮะ
อ้าวแต่นี่ยายนาหายหัวไปไหนฮะ
ตอนนี้อนากำลังช่วยงานพี่ณดลอยู่ครับ
หืม
หืม
คือพี่ณดลไม่สบายฮะเลยให้อนาช่วยประสานงานหน่อย
แน่นา
เออ
ไปช่วยสะสางงานให้เจ้าจอมเนียบอย่างเจ้านดล
นั่นน่ะสิครับ คุณพ่อแม่ก็รู้เนี่ยฮะว่าคนอย่างพี่ณดลเนี่ยถ้าเกิดทำงานได้ไม่คล่องแล้วถูกไล่ตะเพิดแน่ๆแต่ว่านี่นายไม่ถูกไล่ออกมาเลยนะฮะ
อืม งั้นก็แสดงว่า ยายนานี่ก็ไม่เลวสิ ทำกับข้าวก็อร่อย แถมยังช่วยงานตาณดลได้ด้วย อืม
เสร็จแล้วค่ะ
อืม
อีเมลสำหรับส่งให้ผู้ที่สนใจร่วมทุนที่ต่างประเทศค่ะ
ส่งได้เลย เออแล้วบัญชีของบริษัทอะ
<coughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเปิดไฟล์ให้ดูนะคะ
แล้ว business plan ของไตรมาสหน้า
เรียบร้อยแล้วค่ะ สักครู่นะคะ
แล้ว
Year plan ฉันก็ทำไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ เผื่อคุณจะแก้ไขหรือว่าจะเพิ่มเติมอะไร เออ คือหน้าฉันมีอะไรติดอยู่หรือเปล่าคะ
เปล่า ฉันก็แค่ทึ่งในตัวเธอที่เธอแทบจะทำงานแทนฉันได้เลยนะเนี่ย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าคนอย่างเธอจะทำงานแบบนี้ได้
ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะคะ ฉันเนี่ยก็มีความรู้นะคะ เรียนหนังสือมาเหมือนกัน มีการศึกษาค่ะ
นั่นสินะ ฉันก็คงต้อง มองเธอใหม่แล้วมั้ง
ติด ได้เวลากินยาแล้วค่ะ เอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกฉันหายแล้ว
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจสิ ก็จริงๆแล้วฉันตื่นมาเช้านี้ฉันก็รู้สึกโอเคแล้วล่ะ เพียงแต่ มันรู้สึกขี้เกียจขี้เกียจก็เลย ใช้เธอทำงานให้
<laughs> ดีนะคะ ถ้าอย่างนั้นไม่มีคนป่วยฉันก็ไม่จำเป็นต้องดูแลใครแล้วสิเนาะไปดีกว่า
ขอบใจนะ
อะไรแว่วๆนะคะ
ขอบใจนะ ขอบใจที่เธอดูแลฉันแล้วก็ ดูแลงานของฉันแทนฉันด้วย ถ้าไม่ได้เธอฉันคงแย่
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าฉันก็รู้สึกดีเหมือนกันที่ได้ดูแลคุณ
แต่ว่า ได้พบรักแท้ที่ฉันเฝ้าคอย
เพราะอย่างน้อยคุณก็ เป็นพี่ชายของสามีฉัน
ได้พบกัน ไม่รู้คือเธอใช่ไหม ที่เป็นตัวจริงเป็นคนสุดท้ายของหัวใจ เธอใช่ไหม
พี่ชายสามี
เติมเต็มใจ
นั่นสินะ
คอยดูแลตลอด
จะรู้สึกดีไปไหนเนี่ย
จับมือฉัน
หยุดคิดอะไรบ้าๆได้แล้ว
ได้ไหม เธอคือคนนั้นตัวจริงของหัวใจ
อันนา
เธอ
อืม
ฉันถามอะไรเธออย่างได้ไหม
ได้สิ
เธอชอบพี่ชายฉันใช่ไหม
เหมือนเดิมข้างในใจ ใช่ไหมคือเธอใช่ไหม